มีความเคลื่อนไหวบริเวณวิลล่าหรูริมหาดยามูจังหวัดภูเก็ตจุดเกิดเหตุที่มีการทำร้ายร่างกายระหว่างชาวต่างชาติที่ไปเช่าพูลวิลล่ากับแพทย์หญิงที่นั่งบนบันไดริมหาดนะครับวันนี้มีคนงานเนี่ยเข้าไปวัดพื้นที่เพื่อเตรียมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ล้ำออกมาในพื้นที่ชายหาดสาธารณะขณะเดียวกันมีการปักหนังสือคำสั่งรื้อถอนออกจากพื้นที่ด้วยครับ คนงานเข้ามาวัดพื้นที่บริเวณบันไดหน้าวิลล่าหรูริมหาดยามูจังหวัดภูเก็ตหลังไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีบางส่วนรุกล้ำพื้นที่สาธารณะซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุตามที่แพทย์หญิงเข้าไปแจ้งความว่าถูกชาวต่างชาติผู้เช่าวิลล่าทำร้ายร่างกายจนกลายเป็นประเด็นดราม่าไปสู่การตรวจสอบโดยหลังวัดพื้นที่แล้วจะมีการนำข้อมูลไปเสนอราคาให้เจ้าของโครงการก่อนดำเนินการรื้อถอนตามคำสั่งตามที่เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลป่าคลอกเข้าไปตรวจสอบขอบเขตที่ดินพบว่ามีการถือครองเอกสารสิทธิ์นส3กบริเวณบันไดของวิลล่าที่มี4ขั้นมี3ขั้นด้านล่างไปลุกล้ำที่ดินสาธารณะแนวชายหาดทรายสาธารณะ ทางนายอำเภอถลางจึงมีการมอบหมายครับให้นายกเทศมนตรีตำบลป่าคลอกเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีบุกรุกตามกฎหมายแล้วก็มีหนังสือคำสั่งให้ดำเนินการรื้อถอนขั้นบันไดที่รุกล้ำลงมาในที่สาธารณะตามกฎหมายภายใน30วันซึ่งวันนี้พบว่าบริเวณที่มีการลุกล้ำมีการนำหนังสือคำสั่งปิดประกาศไว้ด้วย ขณะที่เพจคนพลัดถิ่นภูเก็ตได้มีการโพสต์ข้อความเมื่อประมาณ 9 โมงเช้าบอกว่าวันที่ ข้อความบอกว่า 9 โมงเช้าวันอาทิตย์หาดยามูเนี่ยจะมีการปฏิบัติการทวงคืนชายหาดและแสดงพลังไม่พอใจกับพฤติกรรมของชาวต่างชาติที่ทำร้ายคนไทย ก่อนหน้านี้ย้อนไปนายเดวิดชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับพร้อมกับภรรยาได้ออกมายกมือไหว้ขอโทษแพทย์หญิงทานดาวที่เข้าไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายโดยนายเดวิดเนี่ยได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่ทำร้ายร่างกายที่สภ.ถลางครับ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังสนธิกำลังกันเข้าไปตรวจสอบธุรกิจศูนย์อนุรักษ์ช้างภูเก็ตที่มีนายเดวิดเป็นผู้บริหารเบื้องต้นไปพบดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายและจากการตรวจสอบของนายอำเภอถลางและปศุสัตว์จังหวัดยังพบว่ายังเปิดให้บริการให้กับนักท่องเที่ยวเข้าไปทำกิจกรรมกับช้างและเมื่อตรวจสอบชิปที่ใบหูช้างก็ตรงกับเอกสารที่นำมาแสดง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็สั่งตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบความประพฤติของชาวต่างชาติที่เข้ามาในภูเก็ตโดยมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเป็นเลขาครับถ้าเข้าข่ายประพฤติตนไม่เหมาะสมจะมีการสั่งเพิกถอนหนังสือเดินทางทันทีครับ